คุณราศีกุมครับในการทำนายดวงชะตาของคุณในวันนี้นะครับผมตั้งจิตอธิษฐานนะครับถึงท่านแม่ลักษมีนะครับท่านแม่ลักษมีผู้มีบุญญาบารมีมีความเมตตาล้นเหลือนี่นะครับขอพระแม่นะครับช่วยเปิดดวงชะตาของคุณราศีกุมนะครับประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ผมเห็นอย่างแจ่มแจ้งแล้วก็ชัดเจนมากๆนะครับคุณราศีกุมครับก่อนจะไปดูดวงชะตาของคุณในเดือนนี้นะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์งานสักนิดนะครับเพราะนอกจากผมจะเป็นพ่อหมอมืออาชีพแล้วนะครับผมก็ยังเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์มืออาชีพอีกด้วยผมให้บริการฝากขายบ้านที่ดินคอนโดหรืออสังหาริมทรัพย์อื่นๆนะครับในเขตกรุงเทพมหานครนะครับสนใจใช้บริการผมก็สามารถติดต่อผมได้ตาม ไอ ดี ไลน์นะครับที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้เลยนะครับคุณราศีกุมครับในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่นะครับไพ่สรุปดวงชะตาของคุณนะครับเป็นไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่สามถ้วยครับ ก็ต้องบอกนะครับสามถ้วยเนี่ยดูแล้วมันมีความสุขนะครับมีความสุขมีความสนุกสนานนะครับถ้าดูจากหน้าไพ่นะครับเรื่องการงานกับเงินเนี่ยนะครับดีมากๆนะครับดูแล้วนะครับว่า มีความสุขอะมีความสุขมีความสุขนะครับอ่ะ มีความสุขยังไงนะครับมาดูเรื่องหน้าที่การงานก่อนนะครับหน้าที่การงานเนี่ยมีมีเก้าไพ่เก้าเหรียญขึ้นมานะครับหมายความว่ายังไงนะครับจะหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับอันนี้พูดควบเลยนะพูดควบทั้งเรื่องการงานการเงินเนี่ยนะครับดูแล้วประสบความสำเร็จนะครับเงินทองไหลมาเทมามีกินมีใช้มีเก็บก็เดือนนี้นะครับนะครับก็เก็บให้ดีนะครับอย่าไปใช้จ่ายอะไรฟุ่มเฟือยนะครับเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีนะครับแล้วตอนนี้นะครับถ้ารู้สึกว่าเออทำงานประเภท one man show มันเหนื่อยแล้วนะครับเหนื่อยกับ one man show แล้วอยากจะหาใครสักคนเข้ามาเป็น business partner ดวงราศี คนราศีกุมนะครับจังหวะดีนะครับหาใครสักคนเข้ามาช่วยงานก็ดีนะครับเพราะดูแล้ว ดวงชะตาคุณบริวารไม่เป็นพิษนะครับหรือเขาเรียก business partner ไม่เป็นพิษนะครับกับตรงกันข้ามนะครับถ้าเขาหาใครสักคนที่คุณเลือกสรรดีๆแล้วนะเข้ามาเป็น business partner นะครับถ้าทำงานประจำทำงานทำงานเป็นทีมก็จะประสบความสำเร็จทีมก็จะได้รับความชื่นชมนะครับเย็นๆเขาเรียกอะไรปลายปีก็จะได้โบนัสตอบแทนนะครับหรือนะครับทำธุรกิจส่วนตัวอยากจะหา คนมาเป็นหุ้นส่วนเพิ่มเติมนะครับหาได้ครับดูแล้ว เขาเข้ามาจะช่วยกันผลักดันนะครับให้การงานเจริญก้าวหน้าและก้าวเหรียญมันจะโผล่มาในกระเป๋าตังค์คุณเลยนะครับเงินทองไหลมาเทมาเลยนะครับอ่ะ ความรักความรักก็ความรักคนมีคู่ก็ถือว่าดีนะครับดูแล้วเนี่ยนะครับมีมีนี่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 พระสังฆราชด้วยขึ้นมานะครับก็หมายความว่ายังไงนะครับดูแล้วผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็ให้การสนับสนุนครอบครัวคุณอย่างดีนะครับมีไพ่หนึ่งไม้เท้าในดวงชะตาของคนมีคู่ด้วยนะครับรักใคร่ปองดองกันดีดูแล้วอืม ดีดีดีก็ยังถือว่าดีอยู่นะครับดูแล้วนะครับการงานก็ดีการเงินก็ดีครอบครัวก็ดีเพียงแต่ว่าความรักคนโสดเนี่ยนะครับดูแล้วมันมีไพ่ใบเนี้ยโอ้เนี่ยนะครับใบนี้ต่อสู้ฝ่าฟันขึ้นมาเนี่ยนะครับดูแล้ว คือไพ่กำลังจะบอกว่านะครับเดือนนี้ให้เวลากับเรื่องการงานเรื่องทำมาหากินนะครับดีกว่าดีกว่านะครับไปยุ่งเกี่ยวกับความรักนะครับก็เหมือนกับ ก่อนหน้านี้อาจจะเจอใครนะใช้คำนี้นะขออนุญาตนะอาจจะพูดเป็นเพราะเนี่ยไปเจอใครส้นตีนอ่ะส้นตีนที่แบบเออมันแบบเออเขาเลยไม่เข้าใจคุณอ่ะไม่เข้าใจคุณว่าเออตอนนี้จังหวะคุณกำลังทำมาหากินเก็บเงินเก็บทองแทนที่มาช่วยส่งเสริมคุณนะครับกลับจะหาแบบเอ้ย ทำไมไม่มีเวลาให้กันและกันเลยนะครับเจอไอ้ประเภทส้นตีนนี้นะครับเออคือไม่ได้ไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณเจริญก้าวหน้ากับทำให้คุณรู้สึกว่าให้มันกังวลในชีวิตนะจะเอาเวลาไปทำมาหากินไปสร้างเนื้อสร้างตัวกลับว่าต้องมาอะไรอะไรอย่างนี้นะครับอยู่คนเดียวดีที่สุดครับ
ขายด่วน ทาวน์เฮาส์สามชั้น ยี่สิบสี่ ตารางวา สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ หมู่บ้านไดมอนด์แกรนด์วิน นวลจันทร์รามอินทรา ราคาพิเศษ สี่ล้านสี่แสนบาท บ้านสวยกว้างขวางพร้อมอยู่ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยแปดสิบ ตารางเมตร สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ ด้านหน้าบ้านกว้าง หก เมตร จอดรถได้ สอง คัน หันหน้าทิศตะวันออกรับแสงแดดส่องสว่างตลอดวัน กริลเหล็กและวัสดุลวดสวยงาม ถนนหน้าบ้านคอนกรีตกว้าง เจ็ด เมตร เดินทางสะดวก ตรงข้ามตลาดโพสุวรรณและร้านสะดวกซื้อเซเว่น อีเลฟเว่น ระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กล้องวงจรปิดสวนสาธารณะขนาดใหญ่ ทำเลทองใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ใกล้ทางด่วนรามอินทรา อาจนรงค์ ถนนรามอินทรา ถนนเกษตร นวมินทร์ และถนนมอเตอร์เวย์บางนา บางปะอิน ใกล้เดอะคริสตัล ซี ดี ซี นวมินทร์ซิตี้อเวนู เดอะวอล์ก เซ็นทรัลอีสต์วิลล์ เมเจอร์ อาร์ เอ ที ซี เอช เอ วาย โอ ที เอช ไอ เอ็น ใกล้ห้างสรรพสินค้าเทสโคและแมคโคร เจ้าของขายเองราคาพิเศษ สี่ล้านสี่แสนบาท สนใจติดต่อคุณสมศักดิ์ไลน์ leeprop อย่าพลาดโอกาสทอง บ้านสวยทำเลดีราคาคุ้มค่า